กาญจนบุรี เปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการด้านศาสนพิธีและมารยาทไทย ภายใต้โครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นและมรดกภูมิปัญญา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ ห้องประชุมสัตตบงกช ชั้น สี่ อาคารพัชรปัญญา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้นางพรรณวิภา ปิยัมปุตระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการด้านศาสนพิธีและมารยาทไทย ภายใต้โครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นและมรดกภูมิปัญญา ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พจนี สุขชาวนา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ให้การต้อนรับ และนางสาวพรพรรณ กลิ่นเกษร วัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคประชาสังคม และเครือข่ายศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมโครงการ จังหวัดกาญจนบุรี โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี สำนักศิลปะและวัฒนธรรม จัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการด้านศาสนพิธีและมารยาทไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดกาญจนบุรี ภายใต้โครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียม ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น และมรดกภูมิปัญญา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และสืบทอดองค์ความรู้ในการปฏิบัติงานด้านศาสนพิธีและมารยาทไทยให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ระเบียบและแบบแผนการปฏิบัติ รวมไปถึงเพื่อให้เด็กและเยาวชนเกิดความตระหนักและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และสืบสานภูมิปัญญา และคุณค่าความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทั้งที่เป็นวิถีชีวิตค่านิยมที่ดีงาม และความเป็นไทย ซึ่งดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงามของชาติและท้องถิ่นสืบไป โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสัตตบงกช ชั้น สี่ อาคารพัชรปัญญา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี สำหรับกิจกรรมทั้งสองวันประกอบไปด้วย การให้ความรู้เชิงปฏิบัติการ เรื่องศาสนพิธีเบื้องต้น รวมไปถึงการปฏิบัติงานศาสนพิธี การอภิปรายขยายเครือข่ายเสริมสร้างการเรียนรู้ สู่การพัฒนาศักยภาพ งานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานอย่างยั่งยืน ในจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องมารยาทไทย การฝึกปฏิบัติด้านมารยาทไทย และการฝึกปฏิบัติด้านศาสนพิธีอีกด้วย ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน